สวัสดีครับ คลิปนี้ถึงคิวการอัพ rune ของนินจาสายดาวกระจายกันบ้างครับ แต่ก่อนจะเริ่มคลิปนั้นสำหรับคนที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องนะครับ จะขอให้ช่วยกันกดติดตามช่องให้นิดนึงครับ ช่องจะได้เติบโตยิ่งขึ้น และทุกคนก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องด้วยครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับ เริ่มจากขอพูดถึงเรื่องพื้นฐานของนินจาสายดาวกระจายก่อนครับ เรื่องแรกก็คือ ตัว status นั้นของผมยังไม่ได้รีนะครับ เนื่องจากต้องการ save ตัว item สำหรับรีเอาไว้สำหรับเปลี่ยนเป็นสายเวทครับ เลยใช้ status ของตัวนินจาสายดาบครับ จะมีอยู่ status หนึ่งที่จะไม่ให้ผลอะไรกับสายดาวกระจายก็คือค่า เอ จี ไอ นี้ครับ ส่วนค่า luck นั้นมีผลอยู่พอสมควรครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะพูดถึงในภายหลังอีกทีครับ มาที่การอัพ skill กันบ้างครับสำหรับ skill นั้นผมอัพแค่พื้นฐานของสายดาวกระจายครับ ก็คืออัพ skill ที่หนึ่ง skill ที่สอง skill passive skill ที่สามครับ แล้วก็อัพแค่ออร่าสองอันนี้ครับ ก็เลยจะมีแต้มเหลืออยู่พอสมควร แต่ว่าผมจะไม่อัพอะไรเพิ่มแล้วนะครับ ส่วน skill class สี่ก็อัพ skill นี้แค่เลเวลหนึ่งเอาไว้สำหรับทดสอบการใช้งานครับ ดังนั้น damage อาจจะไม่แรงมากนะครับ รายละเอียด skill คือ skill นี้เป็น skill หมู่ครับทำ damage ใส่ศัตรูที่เป็นระยะอยู่ที่ประมาณสามเมตรครับ แล้วก็ passive skill ก็คือจะทำให้ศัตรูที่โดนเป้าหมายเนี่ย จะมี real damage ตาม effect buff ที่ตัวเองมีในตัว effect buff แต่ละอันจะทำ damage luck คูณ สิบหก physical real damage อันนี้ผมไม่ชัวร์เรื่อง buff ในตัวนะครับ ดังนั้นจึงอาจจะเดาว่าค่า luck น่าจะมีผลทำให้ skill class สี่แรงขึ้นครับ ยังไงคนที่เล่นตัวสายดาวกระจายนั้นลองมาคอมเมนต์ไว้นิดนึงครับว่าค่า luck นั้นมีผลมากหรือน้อยแค่ไหนครับ เดี๋ยวเราจะไป test damage ก่อนที่จะอัพ rune กันก่อนครับสำหรับการ test damage นั้นผมจะเรียง skill แบบนี้ครับ skill ที่หนึ่งจะเป็น Dart Throw skill ที่สองจะเป็น Thousand Flood skill ที่สามจะเป็น skill class สามครับ Wind Magic Dart Throw แล้วก็ skill ที่สี่จะเป็น skill ของคลาสสี่ครับเดี๋ยวเริ่ม skill แรกเลยครับ skill แรกทำ damage สองหมื่นแปดร้อยเก้าสิบสี่ครับ skill ที่สองทำ damage สามหมื่นเก้าพันสี่ร้อยหนึ่ง ครับ skill ที่สามทำ damage สี่หมื่นห้าพัน แล้วก็แปดครับ skill ที่สี่ครับ ทำ damage สี่หมื่นหกพันสามร้อยห้าสิบแปด ครับ แต่ถ้าเกิดว่า skill ที่สี่นั้นถ้าเกิดเรา ทำ damage เป็นหมู่ก็จะได้ damage เพิ่มขึ้นเป็น ห้าหมื่นห้าพันหกร้อยสามสิบ ครับ คราวนี้เดี๋ยวเราไปอัพ rune กันครับ สำหรับการอัพ rune นั้น rune ที่ผมให้ความสำคัญมากที่สุดก็คือ rune ที่จะเพิ่ม ตัว damage พื้นฐานของดาวกระจายก่อนนะครับ เนื่องจากว่า rune ของสายดาวกระจายนั้นจะแบ่งเป็นแบบนี้ครับ ส่วนที่จะเพิ่มพื้นฐานกับส่วนที่จะเพิ่มเฉพาะ skill โดยเฉพาะครับ และ skill class สี่นั้น ไม่มีการเพิ่มความสามารถใน rune นี้ครับ ดังนั้นผมจึงจะเลือก ตัวพื้นฐานก่อนครับ สำหรับ rune สายแรกที่ผมจะอัพก็คือ rune Breaking Down ครับ อันนี้ เหมือนกับของสายดาบครับ มีทั้งหมด ห้า เส้น สำหรับ rune ห้า เส้นนี้นะครับ ก็คือใช้เปลืองไปแล้ว หนึ่งร้อยเก้าสิบหก แล้วก็ใช้แต้มไป แปดหมื่นหกพัน ครับ ทีนี้เดี๋ยวเราไปลองเช็คแล้วก็ test damage กันครับ อัพ ห้า เส้นนั้นก็จะได้ skill Breaking Down มาที่เลเวล ห้า ครับ เดี๋ยวเรามาลอง damage กันครับ skill ที่หนึ่ง สามหมื่นหกพันเก้าร้อยสิบสี่ครับ skill ที่สอง ห้าหมื่นสี่พันแปดร้อยเจ็ดสิบครับ skill ที่สาม ห้าหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยสามสิบเก้าครับ skill ที่สี่ กลายเป็น เจ็ดหมื่นสามพันเก้าสิบห้า skill ที่สี่นี้มีทั้งหมดห้าฮิตครับ ทีนี้เราไปอัพ rune กันต่อครับ rune เส้นต่อมาก็จะเป็น rune ที่เพิ่มตัว pen เหมือนกันครับ แต่ว่าคราวนี้จะพิเศษหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ rune ชื่อ Fuma Specialization ครับ จะมีทั้งหมดสี่จุดครับ แต่ละจุดจะเพิ่ม pen หนึ่งแล้วก็ M pen หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับ เงื่อนไขก็คือจะต้องถือฟูมะหรือดาวกระจายนั้นหมายความว่าการอัพ rune เส้นนี้จะได้ทั้งของสายเวทและก็สายกายภาพที่เป็นดาวกระจายครับ มีทั้งหมดสี่จุดก็เพิ่ม pen และ M pen มา สี่เปอร์เซ็นต์ ครับ ถึงตรงนี้แล้ว rune สายดาวกระจายเริ่มได้เปรียบ rune สายกายภาพแล้วก็ rune สายเวทแล้วครับ rune สายกายภาพที่ว่าก็คือ rune สายดาบนั่นแหละครับ อันนี้ใช้แต้มไปแล้วทั้งหมดใช้เฟืองสามร้อยแปดสิบแล้วก็ตัวแต้มอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพัน ครับ rune เส้นต่อมาก็จะเป็น rune เพิ่ม Ignore Def ครับ Ignore Def มีทั้งหมดหกจุด แล้วก็ได้ Ignore Def เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับซึ่งจุดนี้จะพิเศษกว่าจุดอื่นก็คือเพิ่ม Ignore Def สองเปอร์เซ็นต์ ครับ จึงทำให้หกจุดก็เพิ่มเป็น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับตอนนี้เราใช้เฟืองไปทั้งหมด ห้าร้อยห้าสิบ อัน แล้วก็แต้มอยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ครับเท่านั้นยังไม่พอครับ ยังจะมีรูนที่เพิ่ม Ignore Def อีกนะครับ นั่นก็คือตัวรูนสาย Wind Magic Mastery ครับ อันนี้ครับ มีทั้งหมด หก จุดครับ อันนี้ก็เช่นกันใช้อาวุธประเภทฟูมะก็จะเพิ่ม Ignore Def แล้วก็ Ignore M Def ครับ ยิ่งทำให้สายดาวกระจายได้เปรียบตัวสายดาบเพิ่มขึ้นไปอีกครับ เดี๋ยวเรามาอัพกันครับ จุดที่สามอัพแล้วครับ จุดที่สี่ จุดที่ห้าก็เป็นทางผ่านของรุ่นอื่นครับ เราไม่ต้องอัพเพิ่มครับ แล้วก็จุดที่หกครับ เดี๋ยวขอตรวจเช็คนิดนึงครับ สาม สี่ ห้า หก โอเค ครบเรียบร้อยครับ ตอนนี้เราใช้เฟืองไปทั้งหมด ห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ อันนะครับ แล้วก็แต้ม สองแสนสองหมื่นห้าพัน แต้มครับ ถึงตรงนี้แล้วสรุปว่ารูนขั้นพื้นฐานที่อัพเพิ่มตัวเพนแล้วก็ Ignore Def หมดเท่านี้ครับ ต่อไปการอัพรูนนั้นก็จะเพิ่มเฉพาะ skill ที่เป็นของแต่ละ skill ครับ skill อันแรกที่ผมจะอัพก็คือผมจะเลือก skill ที่เป็น skill ของคลาสสามนะครับ skill Magic Dart Throw ครับ สายแรกที่จะอัพก็คือชื่อรูน Wind Magic Dart Throw Enchant ครับ มีทั้งหมด ห้า จุดครับ แต่ละจุดเพิ่ม damage หกเปอร์เซ็นต์ ครับ ก่อนจะอัพขอพูดนิดนึงครับ ถ้าเกิดใครเล่นเฉพาะ skill คลาสสี่เท่านั้น rune ที่เหลือต่อจากนี้ก็ไม่จำเป็นต้องอัพแล้วครับ หมายความว่าเราใช้ rune ไปเพียงแค่ห้าเอ่อขออภัยครับ ใช้เฟืองไปแค่ ห้าร้อย กว่าอันก็เป็นพื้นฐานในการเพิ่ม damage ให้กับตัว skill คลาสสี่ได้แล้วครับ ทีนี้เรามี rune เหลือเอ่อขออภัยครับ เรามีเฟืองเหลือ เดี๋ยวเราอัพกันต่อครับมีทั้งหมด ห้า จุดก็จะเพิ่ม damage ให้กับ skill คลาสสามถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ จุดที่สามอัพแล้วครับ จุดที่สี่อัพแล้ว จุดที่ห้า เดี๋ยวเรามาเช็คกันครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเคครับ ตอนนี้ใช้เฟืองไปทั้งสิ้น หกร้อยห้าสิบสี่ อัน แล้วก็แต้มอีก สองแสนสี่หมื่นสองพัน แต้มครับ ทีนี้จะมี rune ที่จะเพิ่มความสามารถให้กับ skill ที่สามอีกอันหนึ่งครับ ก็คือ rune ที่ชื่อว่า Wind Magic Dart Throw Multiple ครับ rune เส้นนี้จะอยู่ล่างสุดเลยครับ อันนี้ครับ Wind Magic Dart Throw Multiple ความสามารถของ rune นี้ก็คือ เมื่อใช้ skill Wind Magic Dart Throw จะมีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ skill Dart Throw skill Dart Throw ก็คือ skill ที่หนึ่งนะครับ หนึ่งครั้ง มีทั้งหมด มีทั้งหมด สี่ จุดนั่นเท่ากับว่าเพิ่มโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในการที่เราใช้ skill class สามเสร็จปุ๊บ มีโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำให้ skill class ที่หนึ่งออกมาด้วยครับ เป็น damage เพิ่มขึ้นมาครับ จุดที่หนึ่ง จุดที่สองครับ จุดที่สาม จุดที่สี่ เดี๋ยวขอตรวจเช็คครับ ถึงตรงนี้แล้วเราใช้ rune ไปทั้งสิ้น เอ่อ ใช้เฟืองไปทั้งสิ้น เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่ อันครับ แล้วก็แต้ม สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ครับ แล้วก็ยังไม่หมดนะครับ จะมี rune อีกหนึ่งอันช่วยเพิ่มความสามารถของตัว skill Dart Throw ไปอีกหนึ่งทีครับ นั่นก็คือ rune ที่ชื่อว่า Dart Throw Eagle Eye ครับ ความสามารถก็คือ จะเพิ่มระยะของตัว Dart Throw ไปอีก ศูนย์จุดห้า เมตรครับ มีทั้งหมด สาม จุดก็เท่ากับเพิ่มระยะไปอีก หนึ่งจุดห้า เมตรครับ จุดที่หนึ่ง จุดที่สอง จุดที่สามเราอัพไปเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้เราใช้เฟืองไปทั้งสิ้น เจ็ดร้อยเก้าสิบแปด อัน แล้วก็แต้มอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นห้าพัน แต้มครับ จนถึงตอนนี้แต้มก็ยังเหลืออยู่ครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากเพิ่มความสามารถให้กับ skill อีกก็จะมีอีกหนึ่ง skill ที่เพิ่มได้ครับ นั่นก็คือ skill ที่สองนะครับ skill ที่สองก็คือ skill นี้ครับ skill นี้ครับ ชื่อ skill Thousand Flood ครับ แต่ถ้าเกิดใครไม่ใช้งานก็ไม่จำเป็นต้องอัพแล้วนะครับ ถ้าเกิดใครอยากใช้เดี๋ยวผมจะอัพให้ดูครับ rune ที่เพิ่มความสามารถก็จะชื่อ Sprinkle Thousand Flood Enchant ครับ มีทั้งหมด ห้า จุดครับ ความสามารถของ rune นี้ก็คือจะเพิ่ม damage ให้ skill Thousand Flood จุดละ หกเปอร์เซ็นต์ มี ห้า จุดก็เพิ่ม สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ จุดที่หนึ่ง จุดที่สองเพิ่มแล้ว จุดที่สาม จุดที่สี่เพิ่มแล้วจุดที่ห้าครับ ที่สาม จุดที่สี่ จุดที่ห้า โอเคครับ ตอนนี้เราก็ใช้ rune ไปทั้งสิ้น ใช้เฟืองไปทั้งสิ้น แปดร้อยยี่สิบหก อัน แล้วก็แต้มอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นหนึ่งพัน ครับ เท่านั้นยังไม่พอนะครับ ยังจะมี เอ่อ rune ที่เพิ่มความสามารถให้ skill Thousand Flood อีกครับ ซึ่งก็จะชื่อ Sprinkle Thousand Flood Splash Splash นะครับ ประมาณนี้โอเค มีทั้งหมด ห้า จุดครับ ความสามารถก็คือจะเพิ่มระยะของตัว skill skill Sprinkle Thousand ครับ จุดละ ศูนย์จุดสี่ เมตร นั่นเท่ากับว่าจะเพิ่ม ห้า จุดก็เพิ่ม สอง เมตรครับ ทำให้ระยะกว้างขึ้นนั่นเองครับ จุดที่สอง จุดที่สาม ที่สี่ แล้วก็จุดที่ห้าครับ จนถึงตอนนี้เราใช้เฟืองไปทั้งสิ้น แปดร้อยแปดสิบสี่ อัน แล้วก็แต้มอยู่ที่ สามแสนสามพัน ครับ อัพจนถึงตอนนี้ก็ใช้รูนไปใกล้เคียงกับสายดาบที่ผมทดลองอัพเมื่อคลิปก่อนหน้านี้ไปแล้วครับ ทีนี้ยังมีเฟืองเหลืออยู่อีก ถ้าเกิดว่าเราอยากจะเพิ่มความสามารถ ความสามารถในด้านโจมตีเราไม่ไม่มีให้เพิ่มแล้วนะครับ สิ่งที่จะเพิ่มต่อไปก็คือจะเพิ่มทางด้านป้องกันแล้วครับ มีรูนอยู่เส้นหนึ่งนะครับ ที่น่าสนใจเดี๋ยวผมจะอัพให้ดูครับ ก็คือรูนที่อยู่เส้น Four Spirit Element Resistance ครับ รูนนี้จะอยู่ข้างล่างสักนิดหนึ่งครับ อ๋อ เดี๋ยวนะครับ ก็คือรูนเส้นนี้ครับ Four Spirit Element Resistance ความสามารถก็คือ เมื่อใช้ skill buff Four Spirit จะเพิ่ม Stat Damage Reduction หมายความว่าจะลด damage ลง สี่เปอร์เซ็นต์ ครับ มีทั้งหมด ทั้งหมด ห้า จุดก็ลด damage ลงได้ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับตอนนี้เราใช้ rune ไปทั้งสิ้น เก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ อัน แล้วก็ขออภัยครับ ใช้เฟืองไปทั้งสิ้น เก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ อัน แล้วก็แต้มอยู่ที่ สามแสนสามหมื่นห้าพัน จนถึงตอนนี้เราก็ความสามารถน่าจะนำสายดาบไปเรียบร้อยแล้วครับ เนื่องจากมีการมีแต้มเหลือให้อัพ rune สายตัวป้องกันแน่นอนครับ เพราะว่าโดยปกติแล้วส่วนใหญ่เราจะอาจจะไม่ใช้ skill กันเยอะมากนัก เนื่องจาก skill สองนี้อาจจะไม่จำเป็นอาจจะลดการอัพ rune ก็ได้ครับ โดยที่เอาตัวเฟืองไปอัพทางด้านสายป้องกันแทนครับ คราวนี้เดี๋ยวเราจะมาลอง test damage กันนะครับ เริ่มจาก buff Breaking Down ก่อนครับ เพิ่ม pen ครับ เดี๋ยวเรามาดู skill แรกกันครับ skill แรก damage สี่หมื่นหกร้อยสี่สิบสี่ ครับ skill ที่สอง damage เพิ่มเป็น เจ็ดหมื่นสี่พัน สักครู่นะครับ เจ็ดหมื่นสี่พันห้าสิบสาม แต้มครับ skill ที่สามเพิ่มเป็น เก้าหมื่นสามพันหนึ่งร้อยสิบสาม แล้วก็ถ้าเกิดสังเกตเห็นจะเห็นไหมครับ จะมี damage ซ้อนขึ้นมาอีกครับ สามหมื่นสองพันห้าร้อยสิบห้า damage ที่ซ้อนนี่ก็คือเป็น damage ที่เกิดจากเพิ่มโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้ติด skill ดัตโท skill นี้เข้ามาครับ ทีนี้เรามาลอง skill ที่สี่ซึ่งเป็น skill class สี่กันบ้างครับ damage หนึ่งแสนสี่พันหกร้อยยี่สิบห้า ครับ ห้าฮิตก็เท่ากับ ห้าแสน ครับ หลังจากลองอัพเรียบร้อยแล้วสรุปว่าตัวสายดาวกระจายนี่ทำ damage ได้เยอะกว่าตัวสายดาบพอสมควรครับ จาก skill class ที่สี่ เพียงแค่เลเวลหนึ่งเท่านั้นเองครับ สามารถทำ damage ได้ถึง ห้าแสน ทีเดียวครับ โอเคครับสำหรับการอัพรูนของสายดาวกระจายผมก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้ามีอะไรผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ในที่นี้ครับ และใครมีคอมเมนต์ที่จะช่วยให้การอัพรูนถูกต้องขึ้นดีขึ้นหรือเพิ่มความสามารถให้มากขึ้นได้ก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ